Conservative Vector Field กำหนดฟังก์ชันค่า Vector fxy เท่ากับ 16x กำลัง 3y ลบ 7y บวก 8 อันนี้คือตำแหน่ง i บวกกับ 4x กำลัง 4 ลบ 7x อันนี้คือตำแหน่ง j นะ โดยที่ตำแหน่ง i ตัวนี้เราให้เป็น p แล้วก็ตัวนี้ให้เป็น q จงพิจารณาว่าฟังก์ชันค่า Vector fxy เป็นสนาม Vector อนุรักษ์หรือไม่นะ หรือก็คือเป็น conservative vector field ไหม ถ้าเป็นเราจะต้องหา potential function ของฟังก์ชันค่า Vector ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบนะ ดูว่ามันเป็นสนาม Vector อนุรักษ์หรือเปล่า วิธีการตรวจสอบคือเราจะดูว่า diff p เทียบ y เนี่ยเท่ากับ diff q เทียบ x ไหมนะ อันนี้ก็คือตัวเช็คเรามาดูทีละตัว diff p เทียบ y ตอนนี้ p คือ 16x กำลัง 3y ลบ 7y บวก 8นะ ตอนนี้เราดิฟเทียบ y อันนี้คือตัวแปร y ดิฟเทียบ y ตอนนี้ได้ 16x กำลัง 3 ลบ 7 ต่อมาอีกตัวหนึ่ง ดิฟ q เทียบ x นะ q ตอนนี้ของเราคือ 4x กำลัง 4 ลบ 7x นะ เทียบ x ตัวแปร x นะมีทุกพจน์ ตอนนี้เราดิฟเทียบ x ได้ 16x กำลัง 3 ลบ 7 นะ โอเค 2 ตัวนี้เท่ากัน เราจึงได้ว่า diff p เทียบ y เนี่ยเท่ากับ diff q เทียบ x ดังนั้นฟังก์ชันค่า Vector ตัวนี้เป็นสนาม Vector อนุรักษ์พอเป็นสนาม Vector อนุรักษ์เนี่ยเราต้องไปต่อโดยเราจะต้องหา potential function นะ ก็คือตัว f เล็กนะ fxy โดยที่โจทย์กำหนดให้สนาม Vector อนุรักษ์ fxy เนี่ยเท่ากับ gradient ของฟังก์ชัน f gradient ของฟังก์ชัน f คืออะไร ก็คือ การ diff ฟังก์ชันเทียบกับแต่ละตัวแปร อันนี้ก็ f ห้อย x diff เทียบ x f ห้อย y diff เทียบ y จากตรงนี้เรา หยิบโจทย์มาพิจารณา นะตัวฟังก์ชันค่า Vector fxy นะจากตรงนี้เราเทียบเคียง นะเราเทียบเคียงเราจึงได้ว่าตำแหน่งแรกเนี่ยตำแหน่งแรกมันก็คือ f ห้อย x ตัวนี้ แล้วก็ตำแหน่งที่2ตำแหน่ง j เนี่ยมันก็คือ f ห้อย y จากนั้นเราหยิบเอา f ห้อย x ตัวเนี้ย เอามาหา potential function f เรามี f ที่ diff แล้วใช่ไหม แต่เราอยากได้ f x y เฉยๆ เราก็ integrate กับ integrate fx นะ integrate ตัว diff f เทียบ x นั่นเอง เวลา integrate กับนะ 16x กำลัง 3y integrate เทียบ x ก็จะเป็น 16x กำลัง 4 ส่วน 4 y ยังอยู่ ลบด้วย 7y x งอก บวก 8x งอกนะแล้วก็บวกด้วย cy เพราะตอนนี้เรา integrate เทียบ x เราให้เป็นสมการ star ตัวนี้ตัดกันได้หน่อยหนึ่ง4 4 16นะเพราะงั้นตัวนี้จะเป็น 4x กำลัง 4y เป็นสมการ star เก็บไว้ก่อน จากนั้น ทำไงต่อ สมการ star ตัวนี้จะเป็นคำตอบ หรือก็คือ potential function นี่แหละ แต่เรายังไม่รู้ตัวหนึ่ง เรายังไม่รู้ตัว cy นะเพราะงั้นต้องหา cy ขึ้นมาก่อน หายังไง เอา fxy ตัวนี้เอามา diff ต่อ ซึ่งคราวนี้เรา diff เทียบ y นะ diff 4x กำลัง 4y diff เทียบ y ก็จะเป็น 4x กำลัง 4 diff ลบ 7xy diff เทียบ y ได้ลบ 7x diff 8x เทียบ y ตัวนี้ได้ 0 แล้วก็ diff cy นะก็ได้ diff cy by dy นะตอนนี้เรา diff f เทียบ y ได้แล้วคือตัวนี้ เราก็เอามาเทียบเคียงกับ diff f เทียบ y ตัวโจทย์ 2 ตัวนี้เอามาเปรียบเทียบกัน เอามาเทียบกัน ไล่ดูทีละคู่นะคู่แรก 4x กำลัง 4 โอเค เหมือน คู่ต่อมาลบ 7x โอเค เหมือนนะคราวนี้อีกคู่หนึ่ง diff cy ตัวนี้ไม่มีคู่นะเพราะงั้น diff cy เนี่ยจึงเท่ากับ 0นะเราเทียบกันได้ว่า diff cy เทียบ y ตัวนี้ได้ 0 แต่เราอยากได้ cy เฉยๆ เราก็อินทิเกรตกับนะเทียบ y ตอนนี้เราจึงได้ว่าอันนี้ก็คือ cy อินทิเกรต 0 ได้ c นะได้ cy แล้วนะซึ่งเดี๋ยวเราจะแทนกลับในสมการ star จากสมการ star ตอนนี้เราแทนค่า cy นะซึ่ง cy ของเราเนี่ยเท่ากับ c นะสมการ star ของเรา fxy เท่ากับ 4x กำลัง 4y ลบ 7xy บวก 8x แล้วก็บวก cy แต่ cy ของเราคือ c เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บวก c เป็นคำตอบ เติมคำตอบด้วยนะ ตรงนี้ติ๊กฟังก์ชันค่า Vector f เป็นสนามเวกเตอร์อนุรักษ์ และมี potential function 4x กำลัง 4y ลบ 7xy บวก 8x บวก c